เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุด ที่ผมอยู่เดอะช็อคมาเลยนะ เดอะช็อคนี่คือรายการผีที่เป็นตำนาน จุดเริ่มต้นของรายการผี ประเทศไทยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ มัน ได้ยินกันมาทั้งหมดเลย เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า บังกะโลร้างนะครับ ซึ่ง บังกะโลร้างแห่งนี้อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ อยู่ในโซน ทางพัทยาที่จะมุ่งหน้าไปสัตหีบนะครับ ซึ่ง เรื่องราวที่เราได้รับมาจากบังกะโลร้างเนี่ยย้อนกลับไปในยุค เก้าสิบ ที่ผมจัดรายการ The Shock นะครับ จะมีน้องคนหนึ่งเขาโทรเข้ามา ตอนนั้นพี่ป๋องกำลัง ฟังเรื่องเล่าอยู่หน้าไมค์ นะครับ ซึ่งตัวผมเองก็รับสายหลังไมค์อยู่ มีน้องคนหนึ่งโทรมาบอกว่าพี่ครับ ตอนนี้ผมมา เที่ยวมาพักผ่อนอยู่ที่ บังกะโลที่คอนโดแห่งหนึ่งนะครับ ที่จังหวัด ชลบุรีนะครับ ซึ่ง ผมอยู่ชั้นสอง ฝั่ง มันจะเป็นตึกนะครับ มันจะเป็นตึกตั้งอยู่นะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็นที่ ร้างเป็นบังกะโลร้าง ตรงกลางระหว่างมือผมเนี่ยคือถนนนะครับ ก็คือเดินเข้าไปก็จะลงหาดใช่ไหมครับ น้องเขาอยู่ที่คอนโดนี่นะครับนะน้องอยู่คอนโดตรงนี้ อันนี้คือที่ร้างเป็นบังกะโลร้าง น้องเขาเดินลง อย่างนี้ใช่ไหมฮะ ห้องเขาอยู่ทางโน้น เขาเดินอยู่บนชั้นสองครับ ในระหว่างที่เขาเดินอยู่บนชั้นสอง เขาเห็น ผู้หญิง เดินอยู่ทางซ้ายด้วยหางตา แป๊บหนึ่ง จนเขานึก ขึ้นได้ว่า กูเดินอยู่ชั้นสอง เขาก็ตกใจหันไปมอง ปรากฏว่า อันนี้ที่น้องเขาเล่านะ ปรากฏว่า ไอ้ผู้หญิงคนเนี้ย มันเอาขาเกี่ยวต้นไม้แล้วห้อยหัวลงมาอยู่ เขาก็วิ่งเข้าห้อง โอ้โหแม่งขนลุก เขาน้องมันก็วิ่งเข้าห้อง อันนี้เป็นเรื่องเล่าจากคนทางบ้าน ย้อนกลับไปยุค เก้าสิบ นะ